นี้นะครับ นี่นะครับ ใส่ ก็ถือว่า เวลาใส่ขับรถใส่ ในหมวกถือว่าโอเค สวัสดีครับก็มาดู product ตัวใหม่นะครับก็เป็น หน้ากาก N95 หน้ากากกันแก๊สหน้ากาก N95 นะครับของ 3M 6200 N95 นะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ ว่าข้างในจะแถมอะไรมาบ้างอันนี้ของแท้นะครับของแท้ นะครับ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะนี้ ตัวนี้จะแถมมากับกระเป๋าใส่นะครับกระเป๋าใส่หน้ากากนะครับ หน้ากากกันแก๊สนะครับนี่ 3M นะครับ 3M Action Style นะครับ นี่ ตัวนี้รัด เอวนะครับรัดเอวรัดเข็มขัดได้นะครับตัวนี้ 3M Style Application Line นะครับ มาดูภายในกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับมาดูกัน แกะมาดู นะครับ ตัวหน้ากากนะครับของแท้นะครับของแท้ ตัวกรองนะครับของแท้ Make in Korea นะครับ นี่ ของแท้จะเป็น Make in Korea นะครับตรงนี้ เดี๋ยวแกะท่านดูว่าเป็นยังไงนี่มาเป็นห่อนะครับ มาเป็นห่อเลย นะครับ ตัวนี้จะแถมแผ่นกรองแผ่นโฟมแผ่นหน้ากาก N95 นะครับตัวนี้ N95 นะครับตัวนี้ เป็น N95 มันจะบอกว่าเป็น N95 ของแท้นะครับของแท้มันจะ หนาพอสมควรนะมันจะเป็นยุ่ยๆแบบนี้นะครับของแท้ แล้วก็แถมตัวหน้ากากตัวนี้นะครับอันนี้ก็ของแท้นะครับ ของแท้ เวลาใส่ตัวนี้นะครับเข้ากับตัวหน้ากากก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ใส่เอาตัวหนังสือไว้ข้างในนะครับตัวหนังสือไว้ข้างในแบบนี้ แบบนี้นะครับนี่แบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับถ้าของแท้เนี่ยอันนี้ของแท้นะครับของแท้คือ แมนนวลมันจะหนาหนามากถ้าของปลอมมันจะไม่มีแมนนวลครับแมนนวลหนามากนะครับคุณดูเนี่ยวิธีการใช้งานนะครับนี่ เป็นอย่างนี้นะครับนี่ เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ นะครับ นะครับ ก็มาดูเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับแกะดู ก็ตัวนี้ก็จะมีหน้ากากนะครับแผ่น N95 นะครับ N95 นะครับตรงนี้นะครับ N95 เป็นแผ่น 5511N นะครับ ก็หน้ากากนะครับแผ่นกรองเป็น601มาดูกันเลยครับ Make in Korea นะครับ ของจริงจะ Make in Korea นะครับตัวนี้ ของจริงจะ Make in Korea นะครับ Make in Korea นะครับ ของจริงเนี่ยตรงเนี้ยจะหนานะครับอันนี้คือของจริงนะครับตัว M ตัวนี้จะหนา ตัว นี่นะครับตัวโฟมตรงเนี้ย จะเป็นขรุขระแบบนี้นะครับถ้าของปลอมจะไม่ใช่ลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ ของจริงอันนี้ของจริงนะครับ จะยึดด้วยตัวนี้อย่างดีนะครับ ของจริงจะไม่ของปลอมจะไม่มีสติกเกอร์นะครับอันนี้ของจริงนะครับมีสติกเกอร์ตรงนี้ ด้านในเป็นยังไงตรงนี้นะครับด้านในเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว 3M ตัวนี้กันครับว่าเป็นยังไง นะครับ เนี่ย นี่ผมมาตรงนี้นะครับนี่ ตัวแผ่นกรองนะครับตัวแผ่นกรอง 3M ตัวนี้ เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะมีคู่มือมาให้นะครับมี2อัน นะครับ จริงนะครับ Make in Korea นี่นะครับ Make in Korea 3M นะครับตัวนี้จะเป็น 3M นะครับ เป็นลักษณะนี้จะมีคู่มือมาให้นะครับของจริง จะมีภาษาเกาหลีนะครับตลับคัดกรองนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ลักษณะของตัวกรองเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ นี่นะครับ เอาให้เห็นกันจังๆเลยนะครับเป็นอย่างนี้ นะครับ ก็มาดูกันว่าเป็นยังไงต่อนะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ นี่ ก็ มาดูการใส่กันเลยนะครับว่าเป็นยังไงตอนแรก เราสามารถใส่ตัวนี้นะครับ ใส่ตัวนี้เข้ากับตัวนี้นะครับใส่ตัวนี้เข้ากับตัวนี้ นี่ มันจะมีช่องว่างตรงนี้อยู่นะครับเราก็ใส่ตามช่อง นี่นะครับ ตามช่องนี่ครับใส่หมุนเข้าไป ลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ หมุนเข้าไปอย่างนี้ หมุน เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ ตัวนี้ ก็ใส่ตามช่องนะครับตามช่อง เป็นอย่างนี้ นี่หมุนไปอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ใส่อย่างนี้นะครับนี่ นี่เป็นลักษณะอย่างนี้ใส่อย่างนี้นะครับ ตัวหน้ากาก N95 เนี่ย ใส่ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวกรอง จะเป็นอย่างนี้นะครับ กรองมาเป็นอย่างนี้นะครับ ใส่ N95 ลงไปจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ใส่ด้านข้างอย่างนี้ไป ตัวกรองตัวนี้แผ่นกรองตัวนี้มีขายนะครับ มีขาย เราใส่ N95 กันฝุ่น PM 2.5 นะครับ ใส่ไปอย่างนี้ นะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู ใส่ นี่นะครับ ใส่ นี่มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ลักษณะอย่างนี้ นะครับ ใส่ นี่ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณก็จะได้อย่างนี้ เดี๋ยวมาใส่ที่ท่านดูว่ามันใช้งานกันยังไงนะครับใส่กระเป๋าเวลาใส่กระเป๋า จะใส่อย่างนี้นะครับ ตัวนี้แถมกระเป๋ามาให้นะครับถ้าซื้อผ่านร้านผมนะครับ กระเป๋า นี่ใส่ลักษณะอย่างนี้นะครับ ใส่ในกระเป๋า นี่เป็นอย่างนี้นะครับ ใส่กระเป๋า นี่ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับใส่กระเป๋านะครับ สามารถสะพายติดเอวได้นะครับ เดี๋ยวมาดูการใช้งานกันครับว่าเป็นเรามาสาธิตการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าคาดเอวนะครับ กระเป๋าคาดเอว ตรงนี้มันสามารถคาดเอวได้นะครับ มันสามารถเป็นกระเป๋าคาดเอว 3M นะครับ กระเป๋าคาดเอว 3M ได้ เรามาดูกันเลยครับ เวลาแกะเนี่ยครับ แกะ ออกมา ของผมเนี่ยจะแถมกระเป๋าคาดเอวมาให้นะครับ เวลาใส่นะครับ ใส่ก็ใส่อย่างนี้นะครับ ใส่อย่างนี้นะครับแล้วมาอย่างนี้ นี่ สายปรับยืดมันสามารถปรับยืดได้นะครับ ตัวนี้ มาใส่ลักษณะอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ถ้าสมมติว่าคุณจะถอด คุณถอดคุณขี้เกียจใส่มาอย่างนี้ได้นะครับ ใส่มาอย่างนี้ได้ปุ๊บคุณใส่นี่ เป็นอย่างนี้นะครับ คุณสามารถใส่แว่นได้นะครับ ใส่แว่น Revision เดี๋ยวผมจะสาธิตการใส่แว่นให้ดูนะครับว่าเป็นไงนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูการใส่แว่นนะครับ ใส่แว่นสาธิตการใส่แว่นตานะครับ ใส่ นี่เป็นลักษณะอย่างนี้ ใส่แว่นได้นะครับ นี่ แล้วลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวมาใส่แว่นตาใส่กระหมวกนะครับ มาดูกัน การใส่แว่นตาใส่กระหมวกนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แว่นตา ES นะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ หายใจสะดวกง่ายหายใจสะดวกมากครับใส่ 3M อันนี้แบบ กรองอากาศได้ดีมากหายใจสะดวกมากครับตัวนี้ผมบอกตรงเลย สะดวกกว่าหน้ากากกันแก๊สพิษอีกนะครับตัวนี้ หน้ากากกันแก๊สพิษที่คุมนะครับ เดี๋ยวมาสาธิตการใช้ ติดหมวกกันกระสุนนะครับว่าเป็นยังไงมาดูกันครับนี่มาดูกัน การใส่กับหมวกนะครับ หมวกกันกระสุนนี่ 2,000 นะครับอันนี้ของแท้นะครับจากอเมริกา เวลาใส่ก็ใส่ลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ คุณสามารถใส่ลักษณะนี้ นี่นะครับ เป็นตัวอย่างการใส่หมวกกันกระสุนนะครับ นี่ 2,000 กับแว่นตา ESSS นะครับตัวนี้ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูการใส่เลนส์ดำใส่แว่นตา ก็เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ประมาณนี้นะครับ การใส่ ดูหมวกด้านข้างนะครับ นี่ เป็นไงบ้างครับเท่ไหมนะครับแต่หายใจสะดวกมากเหมือนคุณเล่นเกมใน PUBG นะครับ PUBG ตัวนี้นะครับ ลักษณะการใส่แว่นตาดำเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ หมวกนี้ 2,000 นะครับ หายใจสะดวกมากนะครับผมบอกตรงเลย เท่นะครับเท่สนใจบอกนะครับ ก็เดี๋ยวมาใส่แว่นดำกันดูสาธิตนะครับตรงนี้นะครับจะสาธิตการใส่แว่นตา สีดำนะครับ นี่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่ ก็ถือว่า เวลาใส่ขับรถใส่ หมวกถือว่าโอเคเลยนะครับแว่นตาแบบนี้นะครับ กันไวรัสโคโรนากันฝุ่นไวรัสโคโรนาต่างๆได้นะครับตัวหน้ากากกันแก๊สพิษตัวนี้นะครับ 6203M N95 สำหรับใส่กันไวรัสโคโรนาหรือโควิดได้ 100% ครับ หากใส่ แบบนี้แผ่นกรอง N95 เนี่ยถือว่าสุดยอดนะครับ สนใจทักได้ครับนั่นแหละครับ การใส่แว่นตาใส่กระหมวกนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแว่นตา ES นะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ